มาดูกันที่คณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีค่ะ จัดพิธีบวงสรวงละครเวทีนิเทศศาสตร์ครั้งที่ 3 นะคะ เรื่องฮูปริศนาซ่อนแค้นค่ะ ที่บริเวณหน้าพระพิฆเนศวรคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีนะคะ ทางดร.สันดุสิตบริวงศ์ตระกูลค่ะ อาจารย์คณะนิเทศศาสตร์ สาขาธุรกิจบันเทิง การแสดงและท่องเที่ยว พร้อมด้วยนักศึกษาคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีร่วมพิธีบวงสรวงละครเวทีนิเทศศาสตร์ครั้งที่ 3 ประจำปีการศึกษา 2566 นะคะ ซึ่งทางดร.สันดุสิตบริวงศ์ตระกูลนะคะอาจารย์คณะนิเทศศาสตร์ สาขาธุรกิจบันเทิงการแสดงและท่องเที่ยวนะคะก็ได้กล่าวถึงพิธีบวงสรวงละครเวทีนิเทศศาสตร์ในครั้งนี้นะคะ เนื่องด้วยสาขาธุรกิจบันเทิง การแสดงและท่องเที่ยว คณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีค่ะ เขาได้โครงการสร้างสรรค์ผลิตละครเวทีเรื่องฮูปริศนาซ่อนแค้นนะคะ ก็มีวัตถุประสงค์เนี่ยเพื่อให้นักศึกษาได้ผลิตผลงานแล้วก็ส่งเสริมการแสดงออกของนักศึกษาค่ะ แล้วก็เพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับนักแสดง รวมไปถึงให้นักแสดงเนี่ยนะคะเข้าถึงบทบาท ก็เป็นการบวงสรวงที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีค่ะ
การบวงสรวงละครเวทีนะครับในทุกครั้งที่เราทำก็คือเพื่อเป็นเพิ่มเป็นสิริมงคลให้กับนักแสดงนะครับ แล้วก็ เพื่ออินกับบทแล้วก็ทำแบบนี้ทุกปีครับครั้งนี้เป็นครั้งที่3นะครับของคณะนิเทศศาสตร์นะครับ
ค่ะสำหรับเรื่องฮูเนี่ยนะคะปริศนาซ่อนแค้นก็เป็นละครเวทีที่แตกต่างจากละครเวทีของคณะนิเทศศาสตร์ที่เคยมีมานะคะ ก็เป็นเรื่องราวของกลุ่มเด็กนักเรียนค่ะ ที่เกิดปัญหาขัดแย้งกันนะทำให้เกิดปมเป็นเรื่องราวต่างๆ ก็สามารถติดตามละครเวทีเรื่องนี้ได้ในวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2567 นะคะก็จะจัดขึ้น 2 รอบค่ะ ที่ตึก 38 นะคะคณะอุตสาหกรรมที่มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีราคาบัตรเข้าชมค่ะ 99 บาทค่ะ
สวัสดีครับ พวกเรานะครับมาจากคณะนิเทศศาสตร์สาขาธุรกิจบันเทิงการแสดงและการท่องเที่ยวนะครับจากมหาวิทยาลัยราชภัฏลำไพพรรณีนั่นเองนะครับวันนี้เนี่ยพวกเราจะมาโปรโมทละครเวทีเรื่อง
ผู้ปริศนาซ่อนแค้นครับผม
วู ครับผมเรื่องราวของวูเนี่ยผมจะ spoil แบบสั้นๆง่ายๆเลยนะครับก็คือเป็น เรื่องราวของกลุ่มเด็กนักเรียนนะครับที่ เกิดปัญหา
จะเกิดปัญหาภายในกลุ่มของตัวเองนะครับผมแต่ว่าเรายังจะไม่บอกว่าเกิดอะไรขึ้นกับ เด็กในกลุ่มนี้ เพราะว่า เราลุ้นเก็บไว้ให้ทุกคนดูกันดีกว่า
ค่ะขอเชิญทุกคนนะคะเข้ามาชมละครเวทีของพวกเรานะคะ พวกเราเนี่ยตั้งใจทำกันมากๆค่ะ ในวันที่ 21 กุมภาพันธ์นะคะ 2567 ค่ะ ทั้งหมดมี 2 รอบนะคะ ที่ตึก 38 คณะอุตสาหกรรมค่ะ มากันเยอะๆนะคะ